สวัสดีครับ ผมชื่อเอกนะครับผม ผมอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ทำศูนย์จองพระใหม่ภาคใต้นะครับ รายการวัตถุมงคลที่ผมลงนะครับ สักครู่นะครับ ถนัดมือหน่อย รายการวัตถุมงคลที่ผมลงทุกรุ่นนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ทางคลิป TikTok และ YouTube นะครับ ในช่องเล็กๆของผม แต่เวลาเปิดจองจริง ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเรารับยอดจองกันใน Facebook นะครับ ทาง Facebook นะครับ ดังนั้นพี่น้องทุกท่านนะครับ เวลาเห็นวัตถุมงคลสร้างน้อยอย่างเงี้ยครับนะครับ พระปิดตาองค์เนี้ยนะครับ สร้าง 359 องค์นะครับ ผมทำประชาสัมพันธ์ในช่องทาง TikTok และ YouTube ถ้าท่านไปเลื่อนดูในช่องผมนะครับ แต่เวลาเปิดจองจริงๆครับนะครับ เราจะเปิดจองกันใน Facebook นะครับ ซึ่งผมพยายามจะแปะลิงก์เฟซไว้นะครับ มันไม่ได้อยากได้ผู้ติดตาม ไม่อยากได้เพื่อน ไม่ได้อยากได้ยอดเพื่อนอะไรขนาดนั้น อยากได้เพื่อนครับนะครับ อยากได้เพื่อน อยากได้เพื่อน แต่ไม่ได้มองเพื่อนเป็นตัวเลขอะครับนะครับ ผมไม่ได้ว่าได้อยากได้ยอดผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน หรือมีเพื่อนครบ 5,000 หรืออะไร ผมต้องการเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆ ที่เราจะอยู่ในวงการสังคมวัตถุมงคลพระใหม่มาศึกษาร่วมจองบูชากันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าการจองวัตถุมงคลก็เป็นการทำบุญในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าเราได้วัตถุด้วยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดผมไม่เคยบอกให้ใครมาเก็งกำไรจากวัตถุมงคลนะครับ มันคือความสุขที่ท่านได้ร่วมทำบุญร่วมจองนะครับ วัตถุมงคลพื้นฐานแล้วนะครับ คือสร้างให้ศิษย์ผู้ศรัทธาลูกหลานได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นวัตถุในเชิงสัญลักษณ์ของการร่วมบุญนะครับ ตั้งแต่อดีตกาลมาเลยครับนะครับ ดังนั้นการจะมาเก็งกำไรอ่ะมันเป็นผลพลอยได้นะครับ คล้ายๆกับเราพกร่มไปในวันที่ฝนไม่ตก และในวันที่ฝนตกเราโชคดีมีร่มกางนะครับ ไม่เปียก มันเป็นแบบนั้นครับ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดหวังได้นะครับ เรามีไว้ได้นะครับ มีไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจได้นะครับ คราวนี้ผมอยากบอกว่าเดี๋ยวใต้ลิงก์เนี้ยผมจะแปะช่องทางการติดต่อไว้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าพี่น้องบางคนนะผมเข้าใจนะครับ บางคนผมเปิดจองพระสร้างน้อย ผมประชาสัมพันธ์พระสร้างน้อยนะครับ แล้วก็ติดตาม TikTok กันติดตาม TikTok กันแต่เวลามันเปิดจองจริง มันเปิดจองใน Facebook ครับนะครับ หน้า Facebook ปุผม กลุ่มผมกลุ่มของผมเองนะครับ สัจจะวัตถุมงคลไทย ก็จะลงรายการจอง แล้วก็หน้า Facebook หลักผมนะครับ คือเหนือดวงนะครับ แล้วก็ Facebook รองก็คือเอกสัจจะวัตถุมงคลไทย จะลงในทางช่องทางนั้นครับนะครับคราวนี้บางคนมาติดตาม TikTok นะครับ ติดตาม TikTok ดู TikTok เอ้ยรอติดตามนะครับ แต่ถึงเวลาจองไม่ทันครับนะครับ เพราะผมเปิดจองใน Facebook ดังนั้นผมขอนะครับ ขอถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะครับศรัทธาอยากจองบูชาวัตถุมงคลนะครับ กับผมนะครับ คนเชียงรายคนใต้ปลอมคนนี้นะครับ คน ผมเป็นคนกรุงเทพครับนะครับ แต่มาแต่งงานที่เชียงรายนะครับ แต่ผมทำประชาสัมพันธ์วัตถุมงคลครูบาอาจารย์แดนใต้ตั้งแต่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ ดังนั้นทุกวันนี้ผมเชิดชูบารมีครูบาอาจารย์แดนใต้นะครับ ข้อมูลทุกอย่างผมได้จากพี่น้องในพื้นที่ครับ บางคนมาลองภูมิผมนะครับ บางคนเป็นคนในพื้นที่มาลองภูมิผม ผมก็เคยครับนะครับ ผมก็จะออกตัวว่าผมเป็นคนใต้ปลอมครับ ผมรู้อะไรผมก็พูดนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดก็เพื่อหมายจะเชิดชูบารมีครูบาอาจารย์ภาคใต้นะครับ เชิดชูวัตถุครูบาอาจารย์ภาคใต้นะครับ ไม่ได้ว่าเก่งกว่าใครนะครับ ไม่ได้ว่าเดินตามธุดงค์นะครับ ผมก็ได้ข้อมูลมา ผมก็เอามาทำในรูปแบบที่ผมทำได้ตามสติปัญญาผมที่คนจบแค่ม.3 จะทำได้นะครับ ดังนั้นผมก็คือคนใต้ปลอมคนหนึ่งนะครับ ที่เผยแพร่บารมีวัตถุครูบาอาจารย์ภาคใต้ เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจองวัตถุมงคลนะครับ เพิ่มเพื่อนผม เพิ่มเพื่อนทาง Facebook ผมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรมี ผมลงไว้ให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้ใต้ลิงก์นี้ ผมพยายามลงไว้ให้ใต้โพสต์ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนเห็นหรอกครับนะครับ โอเคครับผมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ